วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องความสุขในการทำงานนะครับ ความสุขในการทำงานอยู่ตรงไหนอ่าเพราะนั้นความสุขในการทำงานของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่วันนี้ที่จะเล่าให้ฟังก็คือความสุขในการทำงานของตัวผมเองอ่า เพื่อให้แต่ละคนลองไปดูเองนะครับว่า เราจะนำไปใช้ยังไงงั้นความสุขของผมในการทำงานเนาะก็คือเราต้องบอกเลยว่าหนึ่ง ถ้าในฐานะเราเป็นลูกน้อง เราต้องมีหัวหน้าที่ดี นะฮะหัวหน้าที่ดีกับเพื่อนร่วมงานที่ดี เพราะฉะนั้นนี่คือสองประเด็นละเราต้องได้หัวหน้าที่ดี ได้ ได้เพื่อนร่วมงานที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นหัวหน้าเราก็ต้องได้ลูกน้องที่ดีอ่าแล้วเจ้านายเราอีกทีหนึ่งก็ต้องดี ถ้าเราเป็นลูกน้องเราต้องได้ หัวหน้าที่ดีและเพื่อนร่วมงานที่ดี สองข้อนี้สำคัญมากเพราะเราใช้อยู่เวลาที่ทำงานประมาณแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงบางคนสิบชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมง นะครับต้องอยู่กันไปเพราะฉะนั้นคำว่าเจ้านายและเพื่อนร่วมงานที่ดีคืออะไรล่ะคือทำงานเข้าขากันดีอะ รู้สึกความรู้สึกมันคือสนิทสนมคุยกันได้ นะครับไม่มีเรื่องบาดหมางกันไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ทำอะไรรู้สึกว่าแฮปปี้กันทั้งหมดนะนะนะ นะครับแต่ไม่ใช่วันๆหัวเราะกันไปเราไร้สาระไม่ใช่ สนุกสนานได้นะครับบรรยากาศดีอย่างเงี้ยนะครับทำงานเรารู้สึกว่า คล่องคล่องอ่าเรียกว่าคล่อง ก็คือทำอะไรก็ลื่นไหลไปหมดนี่แหละคือความสุขทีนี้พอได้สองข้อเสร็จปั๊บความสุขข้อที่สามก็คือทำงานแล้วมันได้ความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางไว้ นะครับเช่นงาน จบด้วยดีสำเร็จด้วยดีเราเป็นฝ่ายขายลูกค้า ลูกค้าก็ตกลงซื้ออย่างเงี้ยเนี่ยคือความสุข เพราะฉะนั้นในการทำงานความสุขก็จะมีสามข้อใหญ่ๆนะครับเจ้านายดีลูกน้องดีหรือเพื่อนร่วมงานดีแล้วก็อันหนึ่งก็คืองานนั้นมันประสบความสำเร็จเห็นไหมครับถ้าเราทำได้แบบนี้ ความสุขมันก็จะวัดออกมาทีนี้มันก็จะเกิดปฏิกิริยาไงล่ะก็คือเราอยากจะมาทำงานเราอยากจะมาพูดคุยเราอยากเจอหัวหน้างานเราเราอยากจะคุยกับเพื่อนร่วมงานเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีแบบนี้ นะครับก็เรียกว่า มีความสุขในการทำงานเพราะฉะนั้นวันนี้ นะครับถ้าใครยังรู้สึก ได้หัวหน้าไม่ดีหาวิธีสิฮะปรับตัว ได้เพื่อนร่วมงานไม่ดีหาวิธีการปรับตัวไม่ใช่บอกให้คุณลาออกให้คุณปรับตัวให้ได้ว่าจะทำอย่างไร ปรับตัวนะฮะปรับตัวเช่นคุณเป็นคนที่ทำงานช้าแต่หัวหน้าคุณเป็นคนทำงานที่เร็วเนี่ยอันนี้คุณต้องปรับตัวถ้าคุณไม่ปรับคุณก็อยู่อยู่ด้วยกันไม่มีความสุขหรอกนะครับโอเค สงสัยอะไรถามเข้ามานะฮะยินดีตอบ